พี่แขคะ คนสวิสส่งลูกไปเรียนพิเศษไหมคะ ต้องบอกว่าคนสวิสนะคะ มีความเชื่อว่าโรงเรียนรัฐบาลของสวิสเนี่ยมีคุณภาพสูงมาก และก็ยังเชื่อกันอีกว่ามีคุณภาพดีกว่าโรงเรียนเอกชนด้วยซ้ำ เพราะครูที่สวิสนะคะเขารับแต่หัวกะทิเท่านั้น และอาชีพครูเนี่ยก็ยังเป็นอาชีพที่คนอยากเป็นมากกว่าคุณหมออีก นี่ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขาดแคลนอาชีพหมอนะคะ แค่เห็นส่วนหนึ่งก็จะมาจากเยอรมนีด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากย้ายมาอยู่สวิตและอยากมาทำงานที่นี่อาชีพหมอเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ แต่ก็เป็นอาชีพที่ไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้นะคะ กลับกันมาที่อาชีพครูที่สวิตนะคะ ครูที่สวิตเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เก่งมากๆ และก็ไม่ได้มีแค่ ไอ คิว นะคะ ต้องมี อี คิว ด้วย และจะบอกว่าครูที่สวิตนะคะ จะถูกประเมินโดยนักเรียนด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ครูที่สวิตเนี่ยตอนปิดเทอมเนี่ยเขาก็จะเอาใจเด็กนักเรียนนะ พาเด็กเนี่ยไปกินข้าวเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเด็กๆนะคะ จะได้ประเมินให้ดีๆเพราะฉะนั้นนะคะ คนสวิตน้อยมากที่จะส่งลูกไปเรียนพิเศษ เพราะครูที่โรงเรียนก็มีประสิทธิภาพมากเพียงพอแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่ไปเรียนพิเศษนะคะ เพราะอาจจะเรียนไม่ทันหรือคนที่ย้ายเข้ามาใหม่ และระบบการเรียนการสอนที่สวิตนะคะ ค่อนข้างต่างจากบ้านเรามาก ครูประจำชั้นที่นี่นะคะ จะดูแลเด็กนะตั้งแต่ป หนึ่งยันถึงป หก อาจารย์นะจะคอยดูแลเด็กและพัฒนาการของเด็ก ทำให้ครูนะคะ เข้าใจนักเรียนและจะคอยแนะนำส่งเสริมในสิ่งที่เด็กชอบ และถ้าเด็กชอบด้านไหนเป็นพิเศษนะคะ ครูกับพ่อแม่เนี่ยก็จะคอยส่งเสริมหรืออาจจะส่งไปเรียนพิเศษด้วย แต่พ่อแม่ที่นี่นะคะ จะไม่บังคับให้เด็กต้องเรียนในสิ่งที่พ่อแม่อยากให้เรียน จะดูที่ความชอบของเด็กเป็นหลัก และมีอีกสิ่งหนึ่งที่แขชอบมากที่สวิตนะคะ คือเด็กๆที่สวิตวัยประถมเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะกลับไปกินข้าวที่บ้าน เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้โรงเรียนกัน เด็กนักเรียนที่นี่แทบจะไม่ต้องใช้ตังค์เลย และการที่มีโรงเรียนใกล้บ้านเนี่ยก็ทำให้เด็กๆนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางไปโรงเรียนเอง แต่อาจจะเป็นเพราะสวิตนะคะ เป็นประเทศเล็กเลยทำให้การเดินทางไม่ไกล และเด็กๆก็ได้ฝึกทำอะไรด้วยตัวเองตั้งแต่เด็ก เดินไปโรงเรียนเองกลับเอง นี่แหละเป็นสาเหตุที่คนสวิตชอบเดินมากๆ และในหมู่บ้านที่สวิตทุกที่นะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะ และอุปกรณ์เครื่องเล่น โต๊ะเก้าอี้ถังขยะแบบนี้ทุกที่เลย พ่อแม่นะคะ ก็จะมาใช้เวลาว่างตอนเย็นกับลูกที่นี่ หลังจากที่แขได้อยู่สวิตสักพักนะคะ ทำให้แขรู้เลยว่าพ่อแม่ที่นี่ใส่ใจลูกมากๆ มีเวลาให้ลูกสุดๆ เขาจะคอยอบรมสั่งสอนลูกทุกอย่าง โดยไม่ได้หวังให้แค่โรงเรียนดูแลอย่างเดียว แต่พ่อแม่คือสิ่งสำคัญมาก พ่อแม่ที่นี่ก็ไม่ตีเด็กด้วยนะคะ เขาจะใช้การอธิบายเหตุผลให้ลูกเข้าใจ นี่นะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนสวิตนะคะ เติบโตกลายมาเป็นคนคุณภาพมากๆ ไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน การใช้ความรุนแรงที่นี่ก็น้อยมากๆ มีปัญหาที่ไหนคนสวิตก็หลบทันทีจ้า ไม่เข้าไปยุ่งเด็ดขาดนี่แหละค่ะ วิถีชีวิตคนสวิตไม่เน้นเรียนเยอะ เน้นกิจกรรม เน้นการใช้ชีวิตให้เป็น และอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีคุณภาพ และเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ